ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว เดี๋ยวทุกคนฟังผมก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนท้ายว่าทำไมผมต้องพูดถึงข่าวนี้แล้วก็ ทำไมต้องเรียกว่าต้องมาด่าให้ฟังอ่ะ ข่าวนี้คือตอนผมไถมาเห็นนะผมแปลกใจนะ แล้วก็ประหลาดใจมากด้วย ก็คือข่าวที่คุณกรุงศรีวิไลก้มกราบเท้าพลเอกประวิตร เนื่องจากว่ากลัวน่าจะกลัวนะกลัวพลเอกประวิตรโกรธว่าแหกมติพรรคไงโหวตสวนไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วก็ให้เหตุผลว่าที่ต้องโหวตไม่ไว้วางใจเพราะว่าที่ผ่านมาพลเอกอนุพงษ์เนี่ยคือไม่ได้ดูแลประสานงานกับสสพรรคพลังประชารัฐเลย แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือ ต่อศักดิ์อัศวเหมสสสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐเหมือนกันก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเข้าไปเคลียร์ใจกับพลเอกประวิตรมาแล้ว เรื่องที่ว่าโหวตคว่ำ พลเอกอนุพงษ์รัฐมนตรีมหาดไทยกับ โหวตคว่ำนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมา โดย คุณต่อศักดิ์เนี่ยให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาสามปีสมุทรปราการน่ะ คือ ไม่ได้รับการดูแลเรื่องท้องถิ่นเลย โดยเฉพาะโครงการที่เสนอผ่านกระทรวงมหาดไทยไปเนี่ยแม่งไม่ได้รับอนุมัติเลย แล้วก็ตัวเองก็โดนประชาชนด่าไงว่าอย่างนั้น ส่วนไอ้การลงมติไม่ไว้วางใจนายสุชาติเนี่ย คุณต่อศักดิ์เนี่ยให้เหตุผลไว้ว่าเพราะว่าเหมือนกับประมาณว่า มันเป็นเขาเรียกพื้นที่การการทำงานที่ทับซ้อนกันของสสสมุทรปราการก้าวหน้า ซึ่ง คุณต่อศักดิ์ก็เหน็บมานะเหน็บคุณสุชาติว่าเอ้ยพื้นที่ของคุณสุชาติมันอยู่ที่ชลบุรีโน่นมีปัญหาเยอะแยะไปดูพื้นที่ของตัวเองคือพูดง่ายคือไม่ต้องไม่ต้องมาเสือกอะเออนี่สมุทรปราการที่ของผม ทีนี้ แล้วทั้งสองคนนี้ก็ยัง ยังเขาเรียกว่ายังเสนอนะบอกว่าให้พลเอกประวิตรนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปเลย ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ต้องหยิบขึ้นมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าเฮ้ย คุณ คุณไม่ได้ฟังอภิปรายเลยเหรอไม่ได้อ่านญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยเหรอว่า ไอ้ไอ้ที่เขาอภิปรายกันเขาอภิปรายกันเรื่องอะไรคุณเอาปัญหาภายในเอาเรื่องส่วนตัวของคุณมาแบบมาใช้ในการโหวตซึ่งเฮ้ย อย่างนี้มึงไม่ต้องนั่งฟังก็ได้ อภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะโอ้โห เห็นเห็นตอบแล้วแบบรู้สึกว่าเออแสดงว่าที่นั่งอยู่นี่คือ ไม่ได้สนใจอะไรว่าเขาอภิปรายอะไรเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะมันมีเขาเรียกว่ามีญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ฝ่ายค้านกล่าวหาไว้อย่างของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะ ของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยฝ่ายค้านเขากล่าวหาว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดซึ่งธรรมาภิบาลบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรงใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตของหน่วยงานในกำกับดูแลอย่างกว้างขวาง เมื่อรู้ว่ามีการทุจริตกลับไม่ระงับยับยั้งแต่กลับรู้เห็นยินยอมให้มีการกระทำดังกล่าวจนทำให้การทุจริตเป็นเรื่องปกติของการปฏิบัติหน้าที่ราชการทำให้ระบบราชการและประเทศชาติได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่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 คุณ พูดมาว่าที่คุณยกมือไม่ไว้วางใจเพราะเพราะว่าเรื่องที่คุณพูดมา ผมฟังแล้วผมอะไรวะ อีกคนนึง เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ครบ ขออนุญาตอ่านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านกล่าวหาไว้ว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตและประพฤติมิชอบต่อหน้าที่การกระทำอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายปล่อยปละละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศเอื้อประโยชน์ให้เอกชนรายใหญ่ในการใช้ประโยชน์จากแรงงานโดยผิดกฎหมายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นี่ไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับที่คุณพยายามอธิบายว่าที่ไม่ยกมือไว้วางใจเพราะอะไร นี่นี่มันหมายความว่านี่คุณนี่ไม่ได้ไม่ได้ฟังไม่ได้สนใจอะไรเลยว่า เขาจะทำอะไรกันยังไงเขาจะอภิปรายอะไรกัน โอ้โห มันเสียเวลาจริงๆพวกนี้บอกเลย ก็นะก็ ดูกันแล้วกันนะว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะเลือกกันยังไงนะว่าจะเอาใครเข้ามานั่งในสภาทรงเกียรติ ก็ แหม วันนี้ ต้องต้องบอกอารมณ์เสียเลยนะก็ยังไงก็ ฝากแสดงความคิดเห็นแล้วก็ฝากต่อว่ากันหน่อยในคอมเมนต์นี่แหละต่อว่ากันหน่อยให้มันตรงเรื่องตรงราวหน่อยโอ้โหไม่ไหวแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เข้ามาเม้นต์กัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน สำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ